สะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า วันนี้พามาดูสินค้าครอบไตรนก ตาลปัตรนก และเครื่องกฐินนกค่ะ คลิปวิดีโอทำแบบสั้นๆนะคะ รวมๆหลายๆสินค้าในคลิปเดียว มาเริ่มกันที่ครอบไตรก่อนนะคะ เป็นงานดอกไม้ประดับขาวเขียวค่ะ นกคู่ รายละเอียดการติดต่อร้านตามนี้เลยนะคะ เบอร์โทรร้าน ศูนย์ แปด เก้า หก แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก ห้า ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากครอบไตรสวยๆแล้วนะคะ ก็มีตาลปัตรรูปนกยูงด้วยค่ะ มีหลายสีหลายแบบให้ลูกค้าเลือก หรือจะเป็นครอบไตรนกยูงก็มีค่ะ นกยูงติดเงินสำหรับเทศกาลกฐิน มีทั้งงานโฟมและงานไม้ ทักกันได้เลยนะคะ หรือดูราคาทั้งร้านทุกชิ้นที่เว็บไซต์ร้านได้เลยค่ะ